สวัสดี FC แพงกันเมื่อสุขุสุคนเด้อบ่ว่าพังไทยพังลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ้อมบ้านนาอีกแล้วเนาะ พบพ้อกับน้องอ้อมในมื้อนี้ก็ในบรรยากาศยามเช่นเคยเนาะพ่อแม่ป้าลุง มื้อนี้น้องอ้อมก็จะพาพ่อแม่ป้าลุงมาหาน้องตุ๊กกับน้องติ๊กเนาะ มื้อวานนี้เพิ่นก็เข้ามาหาน้องอ้อมเนาะ มาหลิ้นนำน้องอ้อมหั้นแหละเนาะ พาน้องอ้อมมาหลิ้นนำน้องอ้อม แล้วก็บังเอิญเห็นน้องอ้อมลงไปหาหน่อไม้ เพิ่นก็เลยลงไปนำเนาะมื้อวานนี้ แล้วก็วานนี้เนาะ ก็น้องอ้อมได้เอาเพิ่นลงคลิปนำ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นฝากเงินมาให้น้องตุ๊กกับน้องติ๊กเนาะ ผู้ละ 100 บาท น้องอ้อมก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้น้องตุ๊กกับน้องติ๊กผู้ละ 100 บาท ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง ให้ร่ำให้รวย ปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้สิ่งนั้นเด้อ สาธุเนาะ แล้วก็ฝากให้น้องอ้ำนำเนาะ น้องตุ๊ก น้องติ๊ก น้องอ้ำเนาะ ผู้ละ 100 เดี๋ยวน้องอ้อมให้น้องอ้ำ น้องอ้อมจะได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่ป้าลุงเบิ่งอีกเนาะ บางทีน้องอ้ำก็เอาไปแล้วก็เอาไปให้คุณแม่คือเก่าเนาะ น้องอ้ำก็เวลาน้องอ้อมได้เงินหยังมา น้องอ้อมก็มีแต่ให้คุณแม่เพิ่นเป็นคนถือเบิดเนาะ น้องอ้ำได้เงินมาก็มีแต่ให้คุณแม่เบิด เดี๋ยวน้องอ้อมจะเอาไปมอบให้เพิ่นเนาะ เงินให้ผู้ละ 100 บาทเนาะ กะผู้ละ 62,000 เนาะ 62,000 อ้อมก็สิให้ไปแบบนี้เลย ในเงินกะรวมทั้งเบิดกะแสนเนาะ 122,000 124,000 เนาะ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย ถืกหรือบ่ถืกน้องอ้อมก็บ่ฮู้เนาะ เพราะว่าเพิ่นบอกมาแนวนี้เนาะ น้องอ้อมไปเอาเงินมาแล้วก็ถามเพิ่นว่า 100 บาทนะจักพันเนาะ เพิ่นว่า 62,000 62,000 กะ 60 บวก 60 กะ 120,000 เนาะ อีกสองกะเป็นสี่แล้วเนาะ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย อันนี้ 120,000 เนาะ 120,000 เดี๋ยวน้องอ้อมจะเอาไปมอบให้เพิ่นเลยเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ไปเนาะ เดี๋ยวน้องอ้อมจะถ่ายตอนหวังน้องอ้อมไปหาเพิ่นเนาะ บ่อนหน้าเฮือนเพิ่นดินทรายหลายแฮง เดี๋ยวน้องอ้อมจะถ่ายพ่อแม่ป้าลุงเบิ่งนำเนาะ ก็ไปกันเลย น้องอ้อมก็มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วเนาะ เดี๋ยวน้องอ้อมจะพาพ่อแม่ป้าลุงเข้าไปหาเพิ่น สบายดี โอ้โห ผู้น้อยสบายดี น้องมิก <laughs> พาไปแต่จะไปไสเกาะ
แต่เป็นไข้
อ๋อ เป็นไข้ โอ้ พากันกินข้าวเพลแล้วบ่
กินแล้ว
ผู้น้องติ๊กไปนั่งข้างๆ เอื้อยเจ้า เออ อันนี้ไม้ให้เอื้อยก่อนละ ไปแต่เป็นไข้ เป็นจักมื้อแล้ว
สามมื้อ
โอ้ เป็นสามมื้อแล้ว <laughs> พี่อ้ายจะไปเฮ็ดเวียกบ่
ใช่ แล้วก็เป็นไข้
โอ้ เป็นไข้เบิดสอง ป้า <laughs> เป็นไข้เบิดสองคนเลยเนาะบัดนี้ พากันกินข้าวเพลกับหยังเกาะ
กินกับเขียดน้อย
อ๋อ เขียดน้อย มันจะไปก้านอยู่ไส
ไก่
ไปก้านทางได้ละไก่
ทางหวย
โอ้ทางหวยผู้ คุณเจ้าไปสองคนบ่หรือว่าเอื้อยไปนำ
พี่อายจะปิ้งขายให้เพิ่นไปก้านเขียดนั่น เด็กกลางคืนเพิ่นยังบ่มา
โอ้
เพิ่นปืนไปเมื่อคืน
โอ้ไปก้านเขียดบืนไป
โดย
คือ มิก ได้ <laughs> สบายดีแล้ว
สบายดีไหม
โอ้ผู้น้อยนี่บ่ได้เป็นเนาะ หากเป็นหวัดผู้น้อยๆนี่ <laughs> ขี้มูกย่อยอยู่เนาะ
ไม่เป็น
พามันนี่ก็อากาศร้อนบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเนาะทางเอื้อยเพิ่นกะพากันเป็นไข้เนาะ อันเอื้อยเขามามื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้ผู้ละ100บางเขาไปหา อันไปลินนะเมื่อวานนี่แหละมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นเลยฝากเงินมาให้ผู้ละ100
โดย
เพิ่นมาให้จุมเจ้าไปซื้อขนมกินผู้ละ100กะประมาณ62,000ไปแตกมาให้แล้วเนาะเพิ่นฝากมาให้มื้อนี้ ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยหั่นแหละเพิ่นฝากมาให้จุมเจ้าให้จุมเจ้าไปซื้อ ขนมกินหั่นแหละเนาะผู้ละ500เอ้ยบ่แม่นผู้ละ100เนาะสองคนนี่ว่าผิดขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ เดี๋ยวน้องออมจะเอาให้เพิ่นเลยเนาะกะแตกมาให้เพิ่นคักแน่แล้วแล้วก็เอาไปปันกันเด้อผู้ละ62,000
โดย
นี่เนาะเดี๋ยวน้องออมจะเอาให้เพิ่นเลยแล้วก็ให้เจ้าอวยพรให้ทางผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทย เพิ่นฝากมาให้เจ้าให้แหละเพิ่นเห็นไปหาน้ำใหม่น้ำเอื่อยเมื่อวานนี้เนาะวานนี้ก็ได้มาพวกฮอดแกงจ้ะเนาะไปหาวานนี้ก็
น้อย
เลยมันน้อยมันบ่มีเนาะฝนบ่ตกใส่มันแน่น้องออมจะมอบให้เพิ่นเนาะให้เพิ่นไปซื้อ ขนมแล้วก็ นี่เนาะเงิน
ขอบใจเด้อ
โดยเอาไปปันน้องติ๊กน้ำเนาะ เนาะของน้องมิกอันนี้ <laughs> ได้ ปันกันนั่นแหละ แล้วก็ให้เจ้า อันขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยที่เพิ่นฝากเงินมาให้ผู้ละ100นั่นแหละ
โดยขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้ ลูกฝากมาสำนี้คอยกับพอเลยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
โอ
ขอบคุณเด้อแม่ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้ลูกความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีฝากมาสำนี้ขอให้กับพ่อแม่
้ย
ร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
โอ้ย เพิ่นก็ฝากมาให้ได้แต่ทำนี่เนาะกะ
ให้เอื้ออ้อมกับคนติดตามหลายๆเด้อ
โดย <laughs> เนาะคนนี้ไก่จะบ่อันนี้ไก่พี่อ้ายจะบ่
ขังอะไรมันออกได้
ครั้งแรกมันออกได้
เมื่อวานกาเอาไปกินโต๊ะหนึ่ง
โอ้เอาไปกินตัวหนึ่ง แต่ละเถื่อจุมอันเอื้อยเจ้าไปตัดอ้อยเราไปตัดทางใดอ้อยนะ
ทาง ป่า ป่า วัดป่าแหละ
ผู้ทางเหนือผู้
โดย
โอ้บ่แม่นทางพี่เนาะทางพี่เนาะทางเหนือหรือทางใต้น้องอ้อมก็บ่ฮู้ <laughs> เรียนหนังสือไปซื่อๆเนาะทาง30ผู้บ่เราไปตัด เขามาหับบ่หรือว่าขี่รถไปเอง
โดย ขี่รถไปเอง ขี่รถไปเอง
อู้ขี่รถไปเอง ก็บ่แม่นใกล้ๆแล้ว
บางเทื่อก็ไปน้ำยา
อ๋อบางเทื่อก็ไปนำย่าเพิ่น อู้ไก่เพิ่นขังไว้ข้างใน
ขาไป ตัวนี้นะจ้องว่าให้พ่อ
จงไว้ให้พ่อ
เมื่อวานมา แต่หาหน่อไม้กับพ่อมา
อ๋อวานนี้มาแต่หาหน่อไม้กับพ่อมาฮะ
โดย
อ๋อ เพิ่นก็อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่พ่อเจ้าฮะ
ดีแห้งอยู่ดีแห้งเพิ่นมีแต่ ลูกแม่ใหม่นะเกิดเป็นไข้
อ๋อลูกแม่ใหม่เพิ่นเป็นไข้
โดยเพิ่นกะ
โอ้ย
เอิ้นมาลิ้นนำ
เจ้าบ่ได้เมื่อ อันเยี่ยมยามบ้านบ่
มาดูเนี่ยนะ
<laughs> โดย
แต่เมื่อ
ก็เมื่ออยู่
โดย
ยันว่าบ่ได้เมื่อแหละเนาะ
มื้อซืนกับเมื่อ
อ๋อบ้านชื่อน่ะก็เมื่อ
โดย
อ๋อ โอ้คนน้อยนี่กะกินยังอ่ะนะน้องมิก
น้ำเขียว
<laughs> กินน้ำเขียวเนาะ
มันฮ้อนมื้อนี้
มื้อนี้ก็อากาศร้อนร้อนอย่าพาน้องไปหาตากแดดเด้อจะน้อยเป็นไข้ได้ฮะ
บางเถื่อบางเถื่อสิไปหลีน้ำไปอ้อมอีก
โอ้ ยอากาศมันร้อนคันว่าบ่มีต้นไม้แนวนี้แห้งร้อนและพากันอยู่โฮม น้อยค่ำลงมาอีกแห้งแดดเขา <laughs> นัดค่ำเริ่มจะค่ำแล้วยังแดดอยู่พ่อแม่ป้าลุงเอ้ยคุณน่ะ เดี๋ยวน้องออมก็สิกลับแล้วเนาะบัดนี้ไปกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อโอ้ยสบายด
สีบายดี
นี่เนาะน้องออมก็ ขี่รถจักรมาเบิ่งน้องออมจะให้เบิ่งหนทางหน้าเฮือนเพิ่นเนาะดินทรายหลายหลาย ป้าแห้งเต็กเลยคันว่ารถใหญ่เขามาตัดอ้อยเนาะมันจะมีรถแก่อ้อยเขามาเนาะรถตัดอ้อยหั่นแหละรถตัดอ้อยเขาเอามารถเขามาเบิ่งดินทราย ป้าดินทรายป้าอ้อยทางหน้าเฮือนเพิ่นก็งามงามเนาะแอนน้องออมกะขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องตุ๊กกับน้องติ๊กก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวยปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้สิ่งนั้นเด้อสาธุเนาะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้น้องออมกาสิจะไว้ เพียงเท่านี้กะขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกคนเด้อที่เขามาให้กำลังใจน้องอ้อมมาเบิ่งคลิปน้องอ้อมเบิ่งคลิปน้องอ้อมจนจบบ่ข้ามโฆษณาและก็ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องอ้อมค่ะขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวยปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้สิ่งนั้นเด้อสาธุเนาะ ถ้าน้องอ้อมเว้าผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดี พบกันคลิปหน้าเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย